วันนี้มีจับคนช้าพี่รู้ป่ะ
ก็ไม่ใช่กูอยู่แล้ว
เออไม่ใช่กูด้วย
ใช่กูรอดกูรู้แล้วว่าถ้าเกิดมีชื่อรายชื่อเฮี้ยนั่นมาไงกูก็รอด
แล้วรายชื่อเฮี้ยนั่นมานะ กูรู้ยังไงก็โดน
ใช่โอเคครับก็ตอนนี้น้องผมนะครับที่ติดถ้ำเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
น้องเฟิร์ส
น้องเฟิร์สน้องเฟิร์ส
คืออะไรวะแต่งหญิงตลอดงาน
แต่งหญิงตลอดงานคืออะไรครับทีมงานนี้แต่งหญิงตลอดงาน
ก็คือในรายการวันนี้
ครับผม
น้องเข้า gate พี่ต้องแต่งหญิงตลอด
ยันส่งน้องเข้า gate
ส่งน้องเข้า gate
แล้วแต่งยังไงมีอ่ะ
ว่าผมเตรียมมาแล้ว
ไม่ต้องถ่ายกูถ่ายทำไมกูไม่เกี่ยวอะไรสวัสดีครับ ทำไม เป็นคนมาส่งเฉยๆไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในทั้งสิ้น
สวัสดีครับ อยู่กับรายการจับคนช้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะเป็นคนช้าที่สุดและเดี๋ยวมีบทลงโทษเซอร์ไพรส์ตอนนี้เราก็มาเช็คอินกระเป๋านะครับเพื่อที่ไปเดินทางมาที่ประเทศอินโดนีเซียกรุงจาการ์ตาเพื่อไปแข่ง PBAC 2024 อันนี้เวลา 9 โมง CEO ยังไม่มีใครมาเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อินโด
สวัสดีครับ
ไปด้วยอินโด ว่าไงครับ CEO มายัง
มาแล้วพี่
ใครมา
พี่แบงค์รอพี่เทนจอดรถอยู่พี่เฟิร์ส
ไม่
หาย
ใช่เพราะเฟิร์สมันโทรหาพี่ มันโทรหาพี่ตอน 8:45
ตอนนี้กี่โมง
9 โมง
ไปถึงอินโดเราทำอะไรอย่างแรกครับ
นอนครับง่วง
ไปถึงเราฟิตดิเราก็บอกเราซ้อมเราอะไรก็พูดอย่างนี้
ไม่มีคอมซ้อมเมื่อวานก็ไม่ได้เล่นแต่ได้แชมป์แน่นอนครับ
นี่ไง ถ้าท้ายคลิปมันไม่ใช่แบบนี้นะทำไงเนี่ย
ก็ตัดตรงนี้ออกไงพี่
พี่เทนพี่แบงค์สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ครับครับครับ
สวัสดีครับ
อ๋อนี่เรากล้องไปตามถ่ายน้องที่อินโดนี่ใช่ป่ะ
ยังไม่มีใครไปนะ
จะร้องขอให้ไปอินโดด้วยจะร้อง
ป่าน่ะร้องแน่
มึงกลัวไก่แห้งดิแล้วน้องไปเนี่ยได้กินแน่
เฮ้ย
ไก่ที่แห้งกัน
เราอินโดเราต้องพกได้ไหม
ต้องพกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไข่เค็มใช้ชีวิตรอดได้แน่นอน
แล้วก็น้ำพริกกากหมู
ใช่น้ำพริกกากหมูพกไป
ไม่ต้องห่วงครับเพื่อนเรามีประสบการณ์ไง
ใช่
เรียบร้อยในกระเป๋า
แม่งกูบอกเลยว่าพวกน้องใช้ชีวิตลำบากมากเมื่ออยู่อินโด
วันนี้นัดกี่โมงพี่
เราได้กี่โมง9 โมง9 โมงนะ9 โมง
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
9:22แต่ทำอะไรผมไม่ได้ครับผมถึงตอน9:06 นดูจากบัตรจอดรถได้เลยมีที่ตั้มอะไรเงี้ยผมไม่ยอมหรอกเสียคาใจเลยใครอ๋อไอคนนั้นเป็นพวกเด็กที่ติดถ้ำเอาจริงๆน่าจะมาถึงนี่ประมาณเที่ยงมั้ง
บ้านอยู่ไกลเลยนะ
บ้านอยู่ไกล
ไกลเลย
ไม่เป็นไรขอมันก็จะขอให้มา
อย่างไกลเลย
เที่ยงน่าถึงเที่ยง
ก็อยู่ไกลด้วยแคมป์เราอยู่ รังสิตคลองสอง
ใช่ครับ
บ้านมันอยู่รังสิตคลองสองเหมือนกัน
ไกล
ไกลแบบไกลเลยอ่ะ
ตอนนี้ยังไม่ถึงเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
สนามบินดอนเมือง
ไกลลิบเลย
โคตรไกล
ไอ้กว่าจะเดินทางมาเขาไกล
จากแคมป์ใช้เวลามาประมาณสัก15-20 นาทีอันนี้คือรวมรถติดละ
ไม่มันไม่เหมือนกันตรงที่ว่าของอย่างของไอ้น้องที่กำลังจะมาเนี่ยเด็กถ้ำเนี่ยคือเขาลุกจากเตียงก่อนจะเดินไปห้องน้ำอ่ะมันใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงไง
วันนี้มีจับคนช้าพี่รู้ป่ะ
ก็ไม่ใช่กูอยู่แล้ว
เออไม่ใช่กูด้วย
ใช่กูรอดกูรู้แล้วว่าถ้าเกิดมีชื่อรายชื่อเฮี้ยนั่นมาไงกูก็รอด
แล้วรายชื่อเฮี้ยนั่นมานะ กูรู้ยังไงก็โดน
ใช่
แล้วเดี๋ยวให้ดูก่อนเลยว่าจับคนช้าเนี่ยคืออะไร
อะไรครับจับคนช้าคืออะไรครับโอ้โห
เหี้ยโหดโหดเลยอ่ะ
เดี๋ยวเช็คก่อนเดี๋ยวเช็คก่อนเดี๋ยวเช็คก่อนเอาความชัวร์อยู่ไหนเดี๋ยวเช็คก่อนเดี๋ยวเช็คก่อน จอดรถไกล บอกให้มาถึงกี่โมงผมว่าจะอ่อนนุชเนี่ยรถก็ติดเหมือนกัน เช่นกันครับผมจอดอาคารสองดาดฟ้าเลย
ผมมาไกลสุดครับผม
ที่จอดหาโคตรยากเลย
ใช่มาเพชรเกษมครับกูมาไกลสุดอะคิดดูเอากูถึงคนแรกอะเอาแล้วกันคิดดูเอา โอเคครับก็ตอนนี้น้องผมนะครับที่ติดถ้ำเดินทางมาถึงแล้วนะครับน้อง
เฮ้ย เฟิร์สน้องเฟิร์ส
น้องเฟิร์สเดินทางมาถึงแล้วนะครับนี่ก็ทำไมถึงมาสายวันนี้นะกี่โมง
บ้านไกล
บ้านมันไกล
บ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่คลองสอง
เออตรงแถวปทุมนะแต่เดินทางมาดอนเมือง
ใช่
บอกว่านะบ้านไกล
ผมออกประมาณ8 โมงนิดๆ8 โมง 8 โมงนิด
น่าจะใช้เวลาประมาณถึงนี่ไม่น่าเกิน20 นาทีหรอก
ๆเกินรถติด
เหรอจากทางบ้านลงมาตรงนี้ติด
เส้นคลองติดไม่เชื่อถามคนดู
เหรอ โอเคตามนั้นเนี่ยก็คนดูก็เอาพิจารณาเอานะว่าจากคลองสองเนี่ยเดินทางมาถึงนี่เนี่ยมันบอกว่ารถติด
ติดมาก
พี่ไปกี่นาทีพี่
ประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงทีมงาน15 นาที
ทำไม
ไม่ต้องพูดว่ากูใส่ไปแล้วเหรอ
เพราะคนมันติดถ้ำไงก็อย่างที่บอกออกมาไกลจริงออกมาไกลจริงครับมันต้องดำน้ำออกมามันไกล
ไม่ใช่
โอเคนะก็นะตามที่บอกไปก็น้องเฟิร์สก็มาเป็นคนสุดท้ายซึ่งทีมงานเนี่ยมีบทลงโทษสำหรับคอนเทนต์วันนี้
เอาอีกแล้ว
จับคนช้า
ก่อนจะส่งน้องไปอินโดนีเซียเปิดเลยครับ
ต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ย
พี่รู้อยู่แล้วอะดิ
ไม่รู้อันเนี้ยไม่ได้แกล้ง
โอ้โห
เหี้ยโหด
ใครโดนเตรียมตัวไว้เลยครับผมอันนี้คือไม่ได้แกล้ง
ไม่เหลือ
คือต้องบอกก่อนว่าครั้งก่อนพี่เจเป็นคนโดนเนี่ยพี่เขาก็
ตอนที่ไปทำบุญ
เขาจะเขียนบทลงโทษมาให้ว่าวันนี้พี่โดนอะไร
แต่งหญิงตลอดงานคืออะไรวะแต่งหญิงตลอดงาน
แต่งหญิงตลอดงานคืออะไรครับทีมงานนี้แต่งหญิงตลอดงาน
ก็คือในรายการวันนี้
ครับผม
น้องเข้าเกตพี่ต้องแต่งหญิงตลอด
ยันส่งน้องเข้าเกต
ส่งน้องเข้าเกต
แล้วแต่งยังไงมีอ่ะ
โอ้ผมเตรียมมาแล้ว
โอ้ย
ตรุษจีนพอดีเลยผมผ่านตรุษจีนมา
พี่จะเลือกสีแดงหรือ
ขอดูเอาให้กล้อง
หนักมาก
ดีนะที่กูไม่ได้สาย
เอางี้พี่เฟิร์สพี่เลือกซ้ายหรือขวา
คิดดูนะ
กูเอาซ้ายแล้วกัน
ดีนะที่กูไม่ได้มาสาย
ถ้าผมสายนะ เหมือนงูเหลือมอิ่มหมา เหมือนงูเหลือมอิ่มหมาถ้าคุณได้ใส่เนี่ยเฟิร์สไม่ค่อยที่ดอนเมืองเนี่ยพี่เดินมาเนี่ยคนไทยไม่ค่อยมี
ใช่
ส่วนมากเป็นชาวต่างชาติฝรั่งจีน
ใช่ไทยน้อย
แต่เดินมาขอถ่ายรูปเต็มเลยนะ
เอาสีไหนอะ
แดงเนี่ย
นี่พี่ก่อนที่น้องจะเกตน้องคอแห้ง อาจจะหาซื้อน้ำซื้ออะไรให้น้องนิดหน่อย
ซื้อน้ำด้วย โอ้ยสัตว์
แต่บอกไว้ก่อนนะทีมงานไม่จ่ายนะพี่จ่ายให้น้อง
ส่วนน้องเฟิร์สเลือกเป็นชุดสีแดงนะนี่ชุดนี้
นี่ชุดแดงแรงจัด
รอบนี้เองโดนใช่ไหม รอบหน้าเองได้เขียนบทลงโทษ
เฮ้ย
ใช่พี่ได้เขียนว่าครั้งต่อไปคนที่มาสายสุดจะโดนอะไร
โอ้โหเฮียอะไร
ไม่มีทางรู้
ตอนแรกผมบอกพี่เทนว่าเอาพี่มาทำได้นะพี่เทนเขียนเลยแต่งหญิง
ใช่เฮียในรอบหน้าเขาเขียนให้ถอดเสื้อผ้าถ่ายแต่คลิปไปเฮียไม่เซ็นเซอร์กันยุ่งเลย
มันทำได้ไง
เดินตูดเติดเปิดหมดเขียนเผื่อตัวเมียงโดนด้วยรอบหน้าบอกไว้ก่อน
ไม่หรอก
เผื่อมึงโดนอีก
พี่ไม่สังเกตนะพี่ตั้งแต่พี่เทนเขียนไปหลังๆมาเช้าตลอดเลย
เออว่ะ
รู้ไงแต่จะไม่บอกใคร
แต่ไม่เป็นไรหรอกสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่เขาเรียกว่าความตรงต่อเวลา ซึ่งคนตรงต่อเวลาแบบพี่ก็จะไม่ค่อยโดนอะไรพวกนี้
พี่มาแรกๆเสมอ
พี่จะไม่ค่อยต้องสนใจอะไรพวกนี้หรอกอยู่แล้ว
หนักมาก ใส่ยังไงเนี่ยเฮียไม่เคยใส่
เออได้ใส่ทับนี้เลยทับนี้เลยคิดว่าใส่ทับนี้เลยดีกว่า โอ้โหเหมือนมึงหาไซส์มาพอดีคนเป๊ะเหมือนมึงรู้เลยว่าไอ้นี่จะมาสาย
ไอพี่ ผมว่าชุดสีขาวมันเด่นไปหน่อยพี่เอาขาวออกได้ไหม
โอ้ยไอ้เฮียอย่าลำบากเลย
แค่นี้พอกำลังดี
พี่ถอดหมวกพี่อันนี้วิก
เฮ้ยเพราะถ้าใส่แล้วมึงสวยขึ้นมาฮาแตกเลยนะ หรอถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลยดู มึงเหมือนพวกไอ้นี่เลยว่ะไอ้โกโกวา
มันได้เหรอ
ไอ้โกโกวา
ไม่มัน
สื่อที่สื่อ
มันต้องด้านไหนวะเนี่ย
เฮ้ยเออเข้าว่ะไอ้เฟิร์สผมยาวดิ เฟิร์ส
ไอ้เฟิร์สเซลฟี่ดิ
ไอ้เฟิร์สเฟิร์สว่ะ
ชอบ อ่ะพี่มาเดี๋ยวเรามาถามน้องๆกันพีบี ว่าอยากกินอะไร
โอ้ชิง
มึงอย่าเอาเดินไกลเด้อ
เอาที่ใกล้ๆตาบัก
แดกง่ายๆก็ได้เนาะ
เดี๋ยวตาบักใกล้ๆใกล้ๆพอกาแฟเนี่ยเอา
เลี้ยงเลือกมาเลยอย่างหนึ่งอยากกินอะไรดิดมา
เฮ้ย แตก
เฮ้ยขอได้ขอเพื่อนเหรอ
ไม่แตก
ดูของตัวเอง
ของตัวเองด้วย
ของกูไม่ตกอยู่ในมือ
คือตกของกู
ดีจริง
ผมถามน้องไหมนะน้องไม่เอาอะไรเยอะพี่ขอน้ำอัดลม2น้ำเปล่า2
เฮ้ยเชิญคุณเลยนะคนเดียวปวดท้องอ่ะ
จีนมองหน้ากูบานเลย
เชิญพาน้องสาวเลยนะผมปวดท้อง
ภรรยา
ฝากกระเป๋าด้วย
มาภรรยา มาภรรยาฮะ ท้องเหรอ
เฮ้ย
ท้องเหรอ
นี่ แดกสตาร์บัค
แน่นไปหมดเลยนะ
อุ้ย
จำบ้าเกินนะจำบ้าเกินนะ
ทำไงดีวะ
แน่นไปหมด เนื้อแน่นไปหมดเห็นแล้วมันเคี้ยว
อุ้ย
เห็นแล้วมันเคี้ยวเห็นแล้วมันเคี้ยว
เป็นไงบ้างพี่
เคยใส่ฟองน้ำครั้งแรกตู้มมากเลย ได้สตู้มมากเลย
วันหนึ่งพี่อาจจะชอบแบบนี้ก็ได้นะพี่อาจจะอยากกลับมาแต่งอีก
เลย และผมเฮี้ยนี่อย่างรำคาญเลยใครเดินผ่านแม่งก็มอง มันเด่นหรือไงวะ
อันนี้ เมื่อกี้สั่งนะอารมณ์2น้ำเปล่า2กลายเป็นอันนี้เทียน3แก้ว
วันนี้ ขอบคุณครับ
แล้วพี่รู้สึกไงบ้างกับบทลงโทษในครั้งนี้
รู้สึก
ไม่แล้วเราจะหากันยังไงอ่ะ
กูมาทำไม
ไม่แต่อันนี้คือพี่มาช้าเองช้าสุดเอง
ข้าก็ไม่รู้ แล้วคนอย่างเยอะ
ซึ่งผมบอกไว้ก่อนเลยรายการเนี่ยจะโผล่ตอนไหนก็ไม่รู้และผมไม่บอกด้วย
เหรอ
สมมติผ่านไป 2-3 เดือนเพิ่งโผล่มาก็อาจจะไม่ได้
เอาเป็นว่ากูมีสิทธิ์เขียนรอบหน้าใช่ปะ
ใช่พี่มีสิทธิ์เขียนรอบหน้าพี่เขียนแล้วพี่เก็บเข้าใส่อันนี้นะไม่ต้องให้กล้องเห็น
คอนเซ็ปต์เดิมนะพี่ เขียนเพื่อตัวเองไว้นะ
เขียนเผื่อตัวเองโดน
รอบหน้ากูวิ่ง มาเลยอะนัดตรงไหนกูไปตรงนั้นเจอกูก่อนเวลาด้วย
พูดถึงบทลงโทษหน่อยพี่ว่าแบบบทลงโทษอันเนี้ยถ้าเกิดโดนแล้วจะรู้สึกไง
เขาเรียกว่าได้ประโยชน์
ร่วมกันนะคนดูและคนโดน
ถูกได้ประโยชน์เรารอดูคลิปหน้า ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับพวกเรา
พี่อ้วนพี่
ครับ
พูดเพราะเหรอพูดเพราะเหรอ
สอนภาษาอินโดน้องๆอ่ะ
มีอยู่ประมาณสัก 2-3 คำโกอัน บังแค่นี้ก็คุยกับเขารู้เรื่องแล้ว
แปลว่า
สวัสดีขอบคุณครับบ๊ายบาย ไม่ใช่อันนี้คือภาษาท้องถิ่น
You know เมกอะ เตเต
คำเมื่อกี้แปลว่าอะไร
แปลว่าขอบคุณมากๆนะที่มาเยี่ยม
ใช่เอาคำสั้นนิดเดียว
ใช่
คำว่าอะไรนะขออีกที ไม่มีคำเดียวยาวเนาะ
มันเป็นตัวย่อพี่เป็นตัวย่อ
เหมือนไอ้นี่ไงก็เหมือนแบบเวลาแปลจากอังกฤษมาไทยอย่างเงี้ยมันก็แบบคำแปลมันก็ยาวหน่อย
นี่เหมือนกรป
จริงจริงๆมีคำหนึ่งนะพี่
มันคือคำย่อ
คำว่าอะไร
control พี่
control แปลว่า
ไร้การควบคุม
ใครไปอินโดครั้งแรกก็ไปหรือไปหมดเลย
เนี่ย
หมดเลย
มีพี่ต้อมคนเดียว
พี่คนเดียวที่ไปรอบสอง
รู้สึกไงบ้าง
กลัวพี่
กลัวอะไร
กลัวเครื่องบินอ่านเสพข่าวเยอะไงพี่
กลัวตกเหรอ
ชีวิตเกิดมาผมยังไม่ได้บวชเลยนะ เรื่องนี้เรื่องใหญ่เลยนะเนี่ย ยังไม่แต่งเมียเลยพี่โถแต่วันนี้ผมเป็นมหาเศรษฐีนะผม rich จัดเลยนะเนี่ย ผม rich มากอ่ะ
ได้มาหมดกี่ล้าน
ทั้งหมดเกือบ10 ล้านพี่
น้องสวัสดีครับ สู้สู้นะสู้นะ
ขอบคุณครับ
สู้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  สบายมาก
อย่าลืมว่าอินโดแม่งเป็นประเทศที่แบบว่าแม่งแบบว่ากองเชียร์แม่งโคตรแบบว่าบ้าพีบีอ่ะ
ใช่พี่
แล้วเสียงเฮแม่งแบบว่าทะลุหูฟังพวกมึงแน่นอนอ่ะ ฉะนั้นก็นั่นแหละเตรียมใจไว้น้องแต่สุดท้ายแล้วพี่ว่าสถานการณ์หน้างานอ่ะแม่งบางทีเสียง แม่งแทบจะได้ยินน้อยมากอันนี้พูดตรงๆนะแต่ได้ยินถ้ามึงมีสติมึงได้ยินแน่นอน
พันเลยคือในเกมมันต้องมองจอ แล้วก็เผื่อเพื่อน
มึงต้องโฟกัสมึงต้องโฟกัสอย่างเดียวอ่ะ
คือเสียงหูอ่ะเข้าแน่นอนเว้ยต่อให้มึงใส่อะไรเข้าอ่ะเสียงเชียร์ได้เข้าแน่นอน มันยิงตัวหนึ่งมันเฮ
แล้วมันเฮยาวด้วย เด็กเจอกันครับไปไอ้โดเจอกัน
เอาแชมป์มาฝากเอาแชมป์มาฝาก
สู้นะเอาด้วย เอาด้วยน้อง เอาด้วยสู้
เต็มที่
เอาด้วยพี่สู้
เฮ้ยเขาเกตนะเว้ย
ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
เจอกัน
เจอกัน
ในนามตัวแทนประเทศไทยแล้วก็เพื่อสโมสรของเรา Attack All Around บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไหน โยตื่นเช้าโยมาส่ง
นี่หน้าที่ใครเนี่ย
อันนี้คืออันนี้อะไรนี่ pubg ใช่ไหม โอ้
เกอร์ทำที่กูตื่น
เอ้ยเป็นคนยังไงเกอร์
ไม่ใช่เกอร์ทำตก
เอาทำไมเกอร์ทำไง
เกอร์โย ขอโทษครับขอโทษครับ